สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันหยุดนี้ครับ สวัสดีครับ วันหยุดวันนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ก็ว่างก็มาอัดวิดีโอนะครับ มาวัดอัดวิดีโอแบ่งปันพระ แบ่งปันพระเครื่องนะครับ มาอัดวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตอนนี้ร้านดวงดีได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ เอ้ย ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสอง นะครับ เก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสอง นะครับ เก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ นะครับ แอดไลน์ได้เลยทั้งสองเบอร์นี้เลยนะครับ แอดไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นี้เลยนะครับ นี่ครับ แอดไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะครับ หรือโทรก็ได้นะครับ หรือแอดไลน์นะครับ ได้ทั้งสองเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ เบอร์ที่เปลี่ยนนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ สองแปดสอง เก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็เป็นเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ นะครับ แอดไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็มีพระเครื่องนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นสมเด็จรุ่นแรกนะครับ สมเด็จรุ่นแรกนะครับ นี่ครับ สมเด็จรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลานะครับ สมเด็จปีสองห้าหกหนึ่งนะครับ นี่ครับ สมเด็จรุ่นเสาห้านะครับ เนื้อผงเก่ารุ่นหนึ่งปีสองห้าหกสามนะครับ วัดโพศรีสะอาดนะครับ นี่ครับ เป็นหลังรูปเหมือนนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์สามชั้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นหลังรูปเหมือนนะครับ เป็นหลังรูปเหมือนนะครับ นี่ครับ ออกวัดโพศรีสะอาดนะครับ ปีสองห้าหกสามนะครับ จัดสร้างที่วัดโพศรีสะอาดนะครับ ปีสองห้าหกสามครับ รุ่นนี้จะสังเกตและพิจารณาง่ายหน่อยนะครับ ก็เนื้อมวลสารเนี่ยจะออกดำๆนะครับ มีเนื้อมวลสารดำๆทั่วองค์นะครับ เนื้อเนื้อมวลสารเนี่ยครับ เป็นเม็ดๆนะครับ ทั่วองค์นะครับนี่ครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะพิจารณาค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนมากนะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็ราคาก็ยังไม่ไม่ไม่ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ยังเก็บสะสมได้นะครับ ยังไม่แรงนะครับ บอกเลยว่ายังไม่แรงนะครับ ก็ผมแบ่งบูชาอยู่องค์ละเก้าร้อยห้าสิบบาทครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ จัดส่งฟรีและมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับ สมเด็จรุ่นหนึ่งนะครับ สมเด็จรุ่นรุ่นหนึ่งเนื้อผงเก่านะครับ ปีสองห้าหกสามหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับ วัดโพศรีสะอาด วัดโพศรีสะอาดนะครับ จะสร้างปีสองห้าหกสามนะครับ สมเด็จรุ่นหนึ่งเนื้อผงเก่าปีหกสามนะครับนี่ครับ สวยเดิมเลย แบ่งบูชาอยู่องค์ละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเอาเก้าร้อยห้าสิบบาทพอ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์ละเก้าร้อยห้าสิบบาทครับพร้อมกล่องเดิมเลย พร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับนี่ครับไปหนึ่งองค์หนึ่งกล่องแบบนี้นะครับนี่ครับ นะครับผมมีแบ่งไม่เยอะนะครับมีแบ่งแค่สี่องค์นะครับ ได้มาเมื่อวานห้าองค์นะครับขายไปแล้วองค์หนึ่งก็มีแบ่งแค่สี่องค์นะครับ ด้านหน้าก็เป็นสมเด็จสามชั้นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังรูปเหมือนแบบนี้นะครับนี่หลังรูปเหมือนแบบนี้นะครับนี่ครับ ด้านหลังก็เป็นหลังรูปเหมือนแบบนี้นะครับกล่องเดิมเลย พระเดิมกล่องเดิมเลยครับสมเด็จรุ่นหนึ่งนะครับปีสองห้าหกสามนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวัดโพศรีสะอาดนะครับพร้อมกล่องเดิมเลยครับเขียนหน้ากล่องว่าสมเด็จเสาห้านะครับ สมเด็จเสาห้าเนื้อผงเก่ารุ่นหนึ่งปีสองห้าหกสามนะครับวัดโพศรีสะอาดครับหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ครับ พร้อมกล่องเดิมเลยประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ แบ่งบูชาอยู่องค์ละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ช่องทางการติดต่อร้านดวงดีนะครับช่องทางการติดต่อร้านดวงดีพระเครื่องนะครับเบอร์ใหม่นะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองนะครับ add ไลน์ สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับเบอร์เก่าศูนย์แปดสองศูนย์เจ็ดแปดหกเจ็ดสองศูนย์ครับสองช่องทางนี้ครับ add ไลน์หรือโทรมาก็ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ